นี่ฮะตอนนี้มีสมาชิกนี่ฮะ 80,000 คนแล้วนะ
อือฮึ
นี่ตอนนี้ที่เห็นเนี่ยนะ 82,000 คนแล้วนะครับก็จะมาแชร์เรื่องราวการถูกหักเงินต่างๆการถูกดูดเงิน
อืม ครับ
การถูกโกงนะฮะนี่
อืม
ก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็เป็นการแชร์คลิป
อืม
คลิปจากอาจารย์ลอยนะครับว่ามีการป้องกันอะไรยังไงนี่โอ้โหนี่ด่าเลยเนี่ย
อืม อืม
ธนาคารไทยห่วย
อืม
กว่าระบบ Google
อืม
Microsoft Account ที่ผมใช้งานในชีวิตประจำวันเสียอีก
อืม
นี่ หรือบางคนก็บอกว่า หนึ่งในสาเหตุหลักคือธนาคารต่างๆชอบคะยั้นคะยอให้เราทำบัตรเครดิตทั้งที่บางคนต้องการแค่บัตร ATM ไง
อืม
แค่จะเอาบัตรไปเบิกที่ตู้
ครับ
มาแล้วทำเสริมเลยพี่
อืม
ช่วยหนูหน่อย
มันพูด อืม
ไม่เสียอะไรไม่เสียค่าสมัคร
อืม
นี่
น่ะ ว่าไม่พอช่วยหนู หนูหน่อย ช่วยไปแล้ว แล้วเวลาพี่โดน หนูช่วยพี่ไหม
หนูไม่ช่วย
<chuckles> โอ้โฮ
หนูไม่รู้ฮะนี่มาอีกแล้วครับนี่ครับตอนนี้ธนาคารสีฟ้าค่ะจะมาถอนเงินเขาแจ้งว่าระบบล่มคืออะไรงงมากเงินก็เงินเราแต่ถอนไม่ได้ธนาคารสีฟ้าธนาคารอะไร
เออ อืม อืม
ธนาคารอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ โอ๊ยยังอยู่
อ๋อผมรู้แล้วธนาคารรัฐแน่เลย
อือฮึ ครับผม
ธนาคาร
มีโลโก้โดดเด่น อ้าว อะไรช่างเขาครับพี่กบ <chuckles>
นี่ฮะ ก็ ว่าไป
อา
นะครับตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้ว
อืม
ว่ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะเราก็ต้องระวังนะครับว่า
ครับ อืม
ต้องทำยังไงถึงจะไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับเอาละครับ
อืม ครับ อืม